การกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุม ต่อไปที่คุณเนวินชิดชอบ โพสต์ เฟซบุ๊ก ลุงเนวินก็ตรวจแล้วเช่นเดียวกัน ไม่พบเชื้อนะคะ ปลอดเชื้อ ส่วนคุณอนุชานาคาสายค่ะ หลังจากไปร่วมงานไปอวยพรพรรคภูมิใจไทยวันนั้นก็ไป
เฮงครับ เฮงครับ เฮงครับ
ตรวจโควิดสิบเก้า
เฮงครับอืมเฮงครับ
ผลออกมาเป็นลบเช่นเดียวกันนะคะ
อืม
เอาผลออกมาแล้ว
เฮงครับ
คุณวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมอีกท่านหนึ่ง
เฮงครับ
ท่านนี้บอกโอ้โหใกล้ชิดผมเนี่ยใกล้ชิดใกล้ชิดหลายคนแต่ไม่บอกว่าเป็นใครบ้าง
เฮงครับ เฮงครับ
ล่าสุดก็เข้าไปตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า
โอ
แล้วนะคะ
้
บอกตัวเองเสี่ยงสูง
เฮงครับ อายุเท่าไหร่ครับ
ไม่บอกด้วยว่าเป็นใครค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ ฮะกี่ขวบแล้ว สองขวบแล้วใช่ไหม
เคสของนักการเมืองที่เป็นประเด็นใหญ่นะคะ
สองเดือนแล้วใช่ไหม สองเดือนแล้วใช่ไหม
คุณ
อืมเฮงครับ
วทันยาโอภาสีวงโอภาสีค่ะเจ้าของเดียเนี่ย
กี่เดือนแล้วครับ ขามา ขามา
ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กเหมือนกัน
กี่เดือนแล้วครับ กี่เดือนแล้วครับ
ไปจี้ให้รัฐมนตรีที่ไปผับที่ทองหล่อเนี่ยออกมาเปิดเผยไทม์ไลน์ให้ละเอียด
หืม กี่เดือนแล้วครับบอกมา เฮงครับ อืม
โดยเขียนข้อความบอกว่าในฐานะผู้แทนประชาชนค่ะ แล้วก็เป็นหนึ่งในทีมผู้บริหารประเทศ
เฮงครับ อืมอืมเฮงครับ
การแสดงตนเป็นตัวอย่างโดยการเปิดเผยไทม์ไลน์อย่างละเอียด
คุยหน่อยเดียว คุยหน่อยเดียวเฮงครับ
ถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งในการปฏิบัติตามกฎหมาย
อายุครบสองเดือนแล้วนะครับอายุครบสองเดือนแล
และการ ปฏิบัติต่อสังค้ม
วโอ้โห
แล้วก็ติดแฮชแท็กด้วยว่าแฟร์กับประชาชน
มารีวิวให้กับเอฟซีแล้วก็ผู้ติดตามได้ชมกันนะครับเผื่อจะเอาไปศึกษาต่อนะครับ
หน้าที่มาพร้อมกับความรับผิดชอบ
นี่นะครับ
แต่หลังจากที่คุณเดียวัฒนยาโพสต์ค่ะคุณสุประชัยใจสมุทรนะคะโต้กลับเลยค่ะ
นกหงเอ่อนกแก้วริงเน็ต อายุสองเดือนนะครับ ก็จะโตประมาณเนี้ย
บอกว่าการเปิดเผยไทม์ไลน์เนี่ยเป็นเรื่องของคนไข้กับแพทย์
นี่ ขน ขา
เพื่อจะเป็นประโยชน์ในการสอบสวนโรค
คลุมหมดแล้ว แล้วก็
ก็ย้ำว่าเจ้าตัวบอกเลยว่าติดมาจากทีมงานหน้าห้อง
จะกินค่อนข้างน้อยนะครับ
ทางทีมสอบสวนโรคก็คงดำเนินการตามกระบวนการต่อไป
พอเริ่มเข้าสองเดือนจะกินค่อนข้างน้อยมากเลยอาหารป้อนลูกป้อน
แล้วระบุว่าการติดโรคไม่ใช่อาชญากรรมนะคะ
ทีนี้ เขาจะกินอาหารเป็นช่วงอายุสามเดือนเต็มนะครับแคะเป็น
คุณสุประชัยบอกว่าผู้ป่วย admit อยู่โรงพยาบาลจะให้ออกมาเปิดเผยไทม์ไลน์ได้ยังไง
แล้วก็กินเองเป็นนะครับอายุสามเดือนนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังกินป้อนอยู่แต่ก็
เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณหมอที่จะเปิดเผย
แต่ก็กินน้อยนะครับไม่เยอะเท่าไหร่
ส่วนคลิปภาพ ส่วนภาพที่คุณอนุทิน
กินหลายรอบมากผมให้กี่รอบนะ
และคุณศักดิ์สยามเนี่ยค่ะนั่งใกล้กันแล้วก็มีการถอดหน้ากากอนามัยเนี่ย
รอบเช้า รอบเช้าผมจะให้ประมาณเก้าโมงเช้านะครับเก้าโมงเช้าแล้วก็
ทาง คุณสุประชัยก็ชี้แจงด้วยนะคะ บอกว่าภาพนี้เป็นภาพที่มีความจริงแค่ครึ่งเดียว
ให้รอบบ่ายอีกรอบหนึ่ง
คือจังหวะที่ถอดหน้ากากเนี่ยเป็นจังหวะที่คุณอนุทินเข้าห้องน้ำ
แล้วก็รอบเย็นอีกรอบถือว่าสามรอบนะครับแต่ละรอบแต่เขากินไม่เยอะนะครับเขากินนิดเดียวนะครับ
แค่นั้นเอง นะคะ ขณะที่กรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนคุณศิระเจนจาคะค่ะ
เพราะว่ามันเป็นการปรับตัวของเขาครับตามธรรมชาตินะครับถ้าเขากินเยอะเขาจะค่อนข้างที่แบบว่า
ตอนนี้คลัสเตอร์ทองหล่อ เตรียมเชิญคนที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลกับกรรมาธิการ
อะไรเขาบอกว่า ถ้าเขากินอิ่มเขาจะบินไม่ได้เพราะช่วงนี้เขาเป็น
ว่ามาตรการในการควบคุมโรคตามที่ทางกระทรวงสาธารณสุขกำหนดเนี่ยปฏิบัติตามไหม
นก อายุสองเดือนเนี่ยค่อนข้างที่หัดบินนะครับหัดบินแล้วก็เริ่มหัดแคะนะครับ
เปิดปิดสถานบันเทิงตามกำหนดเวลาไหม เนื่องจากท่านบอกว่าได้รับข่าวว่า
เริ่ม เริ่มที่จะบินได้เขาเลย
มีบางแห่งเปิดเกินเวลา
จะต้องลดน้ำหนักตัวเองนะครับ
เออ
เพื่อที่จะให้ตัวเองอ่าได้บิน
แล้วก็มี เจ้าหน้าที่ตำรวจมีการบังคับใช้กฎหมายเพื่อควบคุมไม่ให้การแพร่กระจายของโรคเนี่ยเต็มที่ไหม
บินได้นะครับอืมลดน้ำหนักตัวเองนะครับ สองเดือนแล้ว สองเดือนแล้วครับสองเดือนแล้ว
แล้วคุณศิระก็เรียกร้องเหมือนกัน ให้คุณศักดิ์สยามออกมาเปิดเผยไทม์ไลน์หลังติดเชื้ออย่างละเอียด
อืมอืมอืม บายบายก่อนเร็วบายบายเอฟ ซี ไป
เพื่อให้บุคคลที่อยู่รอบข้างท่านได้ระมัดระวังตัวเอง
บายบายเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาถ่ายใหม่อีก บายบายเดี๋ยวบายบาย
ต้องยอมรับว่าคนพูดถึงกันเยอะ